ปู่ธุดงค์ผ่านมาก็เลยเข้ามาบอกโชคบอกลาภพระอุทิศเด้อจ้ะ
ฟิวคนละฟิว
จะเริ่มจะเริ่มเอาไว้นี่ก่อนเอามาปากกามา เขียนให้ตัวได้ที่อยู่ในใจ
เออเดี๋ยวเราจะมาสิถามปูนี่ล่ะนะ ปู คือว่าบอกเลขถือคักแต่ว่าหัน
เออได้แปดเจ็ด
เอองวด
แปดเจ็ดแปดเก้า
งวด งวดงวดไม่นี่บอก
งวดจะมาเนี่ย
ลาบันงวดอัน
เขียน
งวดนึงคือว่ากระบอกคนถืออยู่
เอาเขียนไว้แปดเจ็ดแปดเก้า
แปดเจ็ด
แปดเก้า
ไว้บางนึงก็บอกอันคนถือหลายบ่จ้ะปู่
อืมเพิ่น นั่นล่ะ
แปดเจ็ดแปดเก้า
งวดนี้เพิ่นให้ตั้งงวดนี้
งวดนี้ได้แปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดเก้า
เอาให้ปูเขียนจังสี่ครั้ง
ได้มาแปดแปดเจ็ด ได้แปดเจ็ด แปดเก้า
เลขเขียนมันมาเขียนหุงหรอปูนี่มันก็น่ะให้เขียนไหมมันก็น่ะ
แปดเจ็ด
<laughs>
แปดเจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดแปดเก้า
นี่ปูเพิ่นมาให้อันโศกหอนเฮียนเลยเด้อมื้อนี้
นิมิตได้เลยบ่จ้ะปู่คือตัวเด็ดคักแน่แต่พระอุทิศ
เพิ่น มาเข้ากันเถอะเนาะบ้านนี้เนาะ
แปดเจ็ดแปดเก้าเลย โอ้เด็กนั่งในมิดเนาะ
เลขน่ะคือว่าไปนั่งอยู่อยู่ไปนอนอยู่ไสก็ไป
ไปนอนอยู่พุ่นน่ะคำสนุก
เบิ่งรถ เอฟ ซี เอ้ยมีแต่สิโชคสิลาภ
แปดเจ็ดแปดเก้า
มาตรงใจพระอุทิศเนาะสิบ่เมียนหลังแอนพุ่นบ่งวนนี่พระอุทิศก็ฝันได้ตัวนี้พอดี
ได้องนึงบ่ได้บ่นี่
ได้อยู่ได้อยู่ปูได้อยู่
ได้ลายไหน
ก็ได้พอได้
แก่ทึ่นขึ้นนั่นล่ะจ้า
แก่ขึ้นขึ้นตัวนึงเนี่ยเอานี่ตัวนี้
เจ
มักตัวได้แห้งนี่สิให้เบิ่งกันนะ
เจ
เอาปูมักตัวได้แห้งอยู่ในนี่สองคู่นี่
เหล็กเจ โอ้โหมักคูมักแห้งหมดเลย
มักแห้งเบิดโหแสดงว่าสิออกทำกันเบิดล่ะครับว่าสันเนาะ
เป็นบนมา
เห็นเลยเป็นบ่
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้นิมิตเห็นเพิ่นมาบอกเลยเป็นบ่
บอกเลย
โอ
ไปอยู่ไปอยู่คำชะโนดบ่ปู่เพิ่นไปอัน
้ เพิ่นไปเพิ่นไป พักอยู่หัน
ความสนุก
ปู่เพิ่นจะให้ของดีเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นอันเขียนให้พร้อมจ้ะ มายามใดก็บ่เคยพลาดดอกค่ะให้โชคให้ลาภตลอดโอ้ยมื้อนี้คือจังมีความยินดีหลายปู่เขามาหามีแต่สิรวยล่ะจ้ะ ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคนะเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย ปู่เขามาหาปู่มาเขียนเลขให้ปับๆเลยค่ะปู่ไปอยู่คำชะโนดเนาะค่ะเนาะ ไปนิมิตได้อยู่หันเด้อค่ะก็เลยมาบอก พออุทิศกับแม่พิมพ์เนาะค่ะ อยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันให้ เอฟ ซี ได้นำกันทุกคนเด้อค่ะงวดนี้จังใดก็ แม่นคักคักละจัดหนักๆบทพวกเฮา จะได้โชคได้มานำกันทุกคนเด้อค่ะ
หมูเมียผู้เด้อ
ปู่สันคอลฟิวให้
โอ้ดีนะนี่ อันเพิ่นมาบอกว่าสิปลูกบักฮวงนี่เนี่ยไม่พิมพ์ว่าสิปลูกบักฮวงปูเพิ่นมาหาพอดี
พอดีตัวจะได้หุงหุงหุงเฮืองเหืองเหือม
อืมปลูก มันพอดีซุ่มๆมึงสินะ
หุงเฮืองเหลืองเหลือมพอดีเลย กับเลขปูไห่กับคาถาปูไห่พอดีเลยตัวนี้พระอุทิศ
ถือคักๆกันบ่ปูถือคักๆกันบ่ โอ้ยฟังมึงดูถามเนี่ยว่าจะยิ้มอย่างเดียวนี่บ่เว้าหลายควบนี่ปูก็ได้
เฮาคนบ่เฒ่าใจเนาะ ไปหาปูมันมันก็ หนีจากกันกูแล้ว
อืม
นี่เด้อค่ะเลขปูมาให้หอดบานหอดซองเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อปูอันธุดงค์มา
เพิ่นธุดงค์มา เพิ่นไปหาแต่พักแต่หมองที่ว่าแข็งแข็งแข็งนั่นบ่ปูไปนอนแต่อยู่หมองแข็งแข็งเลย
มองแข็งแข็งขังขังเล่มบ่จ้ะ ได้ตัวนี้มาได้แปดเจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี มากระจัดหนักๆรถเฮางวดนี่ จังได้ก็สิรวยอย่างเดียวแล้วล่ะพิมพ์ว่านี่ล่ะปูให้ฮอดคาถา
แปดเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
สุสีสะมะพัทธพุทธพุทธา มะพัทธะอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
คันคันสวดได้นี่รวยเลยมันบ่ปู
รวย
คาถารวยบ่จ้ะปูนี่
มหารวยเด้
อืม
คน เอฟ ซี ทุกคน ได้น้ำปูเนาะค่ะ
วงหนึ่งหันถึงถึงตัวใด
ถือทั้งสองตัวพุ่นแล้ววังหนึ่งหั่น
เทเท อาเจริญได้รับพรเด้อจงแข็งแรงอายุใครยืนยาวนานร่ำรวยเงินทองนะโยมนะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒดาวจายโนจตาโลธรรมะเลยเด้อ
สาธุจ้า
โศกโศกโศกปูโศก
สุข ค่ะก็เป็นนิมิตที่ดีเนาะค่ะเนาะ ปูเพิ่นธุดงค์ผ่านมาเพิ่นก็เข้ามา เขียนเลขให้ปับๆเลยค่ะ เอฟ ซี แปดเจ็ดแปดเก้าเพิ่นว่า เอาสมาต่ำใจซะเนาะพระอุทิศบาน แปดเจ็ดกับพระอุทิศฝันได้ตัวนี้คือกัน ให้โชคให้มาน้ำปูธุดงค์เขาเด้อค่ะงวดหนึ่งเมษาหกห้าจ้า ค่ะสุขภาพดีก็แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็สนใจคอลลาฟิลคอลลาเจน สบู่หน้าสวยผิวใสเด้อค่ะ ทักมาได้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ